ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ หลังจากที่ลงแนวทางของเซียนหนองบัวแพไปแล้วเนาะ แล้วก็เลขที่มาแรงที่สุดนะคะ ที่ชบาลงไปนะคะ ชบาอ่านคอมเมนต์แล้วเห็นหลายคอมเมนต์เนาะ เพิ่นคอมเมนต์ ชบาก็บอกในคลิปว่า เลขที่ว่ามาแรงที่สุดตอนนี้ที่เจ้ามือใหญ่เพิ่นสั่งบ่ให้ขายนะคะ ชบาก็บอกอยู่ว่ามันเป็นแค่พื้นที่ที่ชบาอยู่ก็คืออำเภอที่ชบาอยู่นะคะ เลขตัวนี้นะคะ ไม่ขายคือไม่มีขายนะคะ ลอตเตอรี่บ่มีขายเลยนี่ค่ะ 381795 นี่นะคะ เลขตัวนี้บ่รู้ว่าดังมาแบบใดนะคะ แต่ว่าไม่มีขาย ลอตเตอรี่ไม่มีขายคือตัวนี้ แล้วก็เข้าโครงการคนละครึ่งที่ชบาลงไปนะคะ มี 35051426 นะคะ เข้าโครงการคนละครึ่งนะคะ เลขตัวนี้เนาะ มันก็เป็นเลขกระแสดังนะคะ ตัวนี้ดังตั้งแต่ต่องวดแล้ว 6226 นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ 35 นะคะ แล้วหลายคนเพิ่นก็คอมเมนต์เนาะว่า เออ มันดังมาแต่ไส ทางเพิ่นคือบ่ดัง ทางเพิ่นมีหลายนะคะ ชบาก็บอกอยู่ว่ามันดังพื้นที่ชบาอยู่นะคะ บ่ได้ดัง บ่ได้หมาย ชบาบ่ได้ว่ามันดังทั่วประเทศเด้นะคะ ชบาบอกชัดเจนอยู่ว่ามันดังพื้นที่ชบาอยู่นะคะ ถ้าผู้ใดหาซื้อได้ก็ซื้อไว้นะคะ เพราะว่าทุกมื้อนี้มันส่วนมากมันออกเลขที่มันดังนะคะเนาะ ออกเลขดังเลขกระแสนะคะ เพราะว่าเป็นหยังชบาคือเอาเลขมาแรงที่สุดมาให้เบิ่ง เพราะว่ามันติดกับชุดที่เฮาสรุปเลขวิ่งกันไปแล้วนะคะ คือมันมี 6 มี 2 นี่นะคะ มี 6 มี 2 มี 3 นะคะ ติด 3 ติด 5 จังซี้นะคะ ชบาก็เลยเอาว่า เออ มันชนนะคะ และอีกอย่างเพิ่นก็กันออกมานะคะ เพราะว่าเฮาสรุปเลขวิ่งนี่น้อยมากที่สิพลาดนะคะ ตั้งแต่ชบาสรุปมาเลขวิ่งเลขเด่นเฮานี่ มันน้อยแฮงที่มันสิพลาดนะคะ ชบาก็เลยเอามาวิเคราะห์ให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ เอามื้อนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากมาต้อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นแนวทางของ ใส่ละโทรศัพท์ชบาอีกเครื่องหนึ่งบัดนะคะ ของ เอานะคะ ของเซียนหวยคนพันเลาะนะคะ เห็นแล้วนะคะ ของหวยคนพันเลาะเด้อค่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อนะคะ ตอนนี้นะคะชบากำลัง พิมพ์กับน้องสะใภ้นะคะอยู่ทางอำเภอกระนวนเนาะเพราะว่า ญาติน้องนี่แหละค่ะเพิ่นบอกหวยถูก4งวด5งวดซ้อนแล้วมันเป็นเลขคำนวณนะคะชบาก็เลยว่า เพิ่นก็อยากลงช่องอยากมี FC ชบาก็อยากได้แนวทางของเพิ่นคือกันแต่ว่าเพิ่นบ่มีเฟซบ่มีนี่เนาะก็เลยขอเบอร์ติดต่อกันอยู่ตอนนี้นะคะเพื่อเอาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากตอนคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าเขา4งวดซ้อนแล้วนะคะแนวทางเพิ่นเป็นสูตรคำนวณด้วยแล้วก็เป็นของเซียน หวยคนพันเลาะเนาะ งวดที่แล้ว นะคะของหวยคนพันเลาะเห็นไหมค่ะ ให้36ออก63เลขวิ่งเด่นไปที่6กับ5นะคะ1กุมภาพันธ์2567นะคะหวยคนพันเลาะนะคะคุณพ่อส่งมาให้แล้วงวดรอบนี้ก็ ส่งมาแล้วนะคะเพราะว่าฉบา เล่นไปหาคุณพ่อคุณพ่อส่งมาให้เนาะเพราะว่าตอนแรกพ่อพูดคุยกันกับคุณพ่ออยู่ค่ะนะคะแต่ว่าบัดนี้ก็เลยบอกพ่อเพิ่นส่งมาให้ตอนแรกว่าสิไปสัมภาษณ์คุณพ่อเพิ่นนะคะเพราะว่าน้องภูผากับบ่สบายนะคะเนาะ ก็ไปลำบากนะคะ เพราะว่าคุณตาคุณยายคุณพ่อวิไลกับยายเพิ่นก็เป็นไข้คือกันไหมคะ พากันเป็นไข้หวัดใหญ่ แต่ว่าน้องบ่ได้เป็นนะคะ น้องภูผาพาไปตรวจมาแล้วไม่ได้เป็นนะคะไข้หวัดใหญ่ ชบาก็เลยให้คุณพ่อเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะคะงวดที่แล้วก็คือคุณพ่อให้วิ่ง6กับ5เข้า6เนาะออกคุณพ่อให้36ออก63ให้กลับนำรอบนี้ได้มาแล้วหน่อยคู่แห้งค่ะหน่อยคู่แห้งนะคะเดี๋ยวชบาเขียนให้นะคะเนาะมันหน่อยคู่ ติดตามนะคะ หวยคนนะคะพันเลาะ มื้อนี้กับวันที่เท่าใดล่ะมื้อนี้กับวันที่12แล้วนะคะชบาย่านไปหาคุณพ่อบ่ทันหวยคนพันเลาะ ก็เลยบอกคุณพ่อส่งมาให้ ถ้าน้องภูผาหายเพิ่นไปโรงเรียนหรือว่าอันนี้แล้วจังซี่นะคะเดี๋ยวถ้าชบาอันนี้อาจสิไปตามโค้งสุดท้ายคุณพ่อให้นำก็ได้เนาะ แต่ว่าส่วนมากตัวเลขคุณพ่อให้มาแล้วก็บ่ค่อยมีโค้งสุดท้ายดอกค่ะเพราะคุณพ่อเพิ่นสิคัดตัวเด่นมาให้เลยแบบนี้ แต่มื้อนี้น่ะชบามีนัดกับคุณพ่อเซียนเอเฮเพราะว่านัดเพิ่นไว้วันที่12ว่าสิไปเอาชุดเลขบนเพิ่นนะคะ อาจสิได้เอาน้องภูผาไปนำเพราะว่าได้นัดเพิ่นไว้แล้วแม่ค่ะเพราะว่าพ่อเพิ่นก็ยาก เลี้ยงควายงามเพิ่นนะคะควายราคาตัวละ 200,000 300,000 ควายพ่อเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลานะคะเพราะว่าได้นัดกันกับเพิ่นไว้แล้วนะคะน่าจะได้เอาน้องภูผาไปนำ แนวทางเป็นได้ทั้งบนล่างนะคะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งคือ 7 นะคะ แล้วก็ 6 ตัวเด่นนะคะ คุณพ่อเด่น 7 ค่ะ รอง 6 นะคะเด้อ คุณพ่อเด่น 7 รอง 6 ค่ะ มักชอบติดตามได้เด้อค่ะ แนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ใส่ดุลพินิจในการรับชมเอานะคะ แนวทางนะคะ ทุกอย่างที่นำเสนอนะคะก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อนะคะ ผู้ใดมักก็ซื้อนำค่ะ บ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านได้นะคะ นะคะ แนวทางให้มาแค่สี่คู่นะคะ ให้กลับนำเด้อค่ะ กลับด้วยนะคะ กลับด้วย สี่คู่แขนๆ พิจารณาเบิ่งนะคะ คุณพ่อเน้นวิ่งไปที่ 7 เนาะ แล้วก็แน่นอนค่ะ 70 07 37 นะคะ ต้องเป็นตัวเน้นแน่นอน แต่ว่าคุณพ่อบ่ได้เน้นมาให้ ฉบาก็บ่เน้นนะคะ เด่น 7 รอง 6 เห็นบ่คะ คุณพ่อเขียนมาให้นะคะ เด่น 7 รอง 6 ค่ะ นะคะ เห็นบ่คะนี่นะคะ คุณพ่อเขียนมาให้นะคะ เด่น 7 รอง 6 เด้อค่ะเด้อ รอบที่แล้วนี่ค่ะ คุณพ่อส่งมาให้ เดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะ รอบที่แล้วนะคะ คุณพ่อส่งมาให้นะคะ เด่น 6 กับ 5 นะคะ มี 05 95 72 แล้วก็ 36 ให้มาแค่สี่คู่ค่ะ งวดที่แล้วเนาะ เข้า 36 63 นะคะ แล้วก็นี่ล่ะ ฉบาก็โทรคุยกับคุณพ่อนะคะ เพราะว่าโทรคุยกันแล้วนะคะ ว่าสิไปหาคุณพ่อก็บ่ได้ไปนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ ก็เลยบอกเมื่อเช้าฉบาก็เลยให้คุณพ่อเล่นไปหาคุณพ่อ ให้คุณพ่อส่งมาให้นะคะ ให้คุณพ่อส่งมาให้นะคะ บ่ได้ไปหานะคะ หาฝากต้อนกันไว้นะคะ คุณพ่อคุณแม่มักชอบติดตามกันนะคะ เลขแค่สี่คู่ถืกใจผู้งบน้อยเลยนะคะ สิได้เฮได้หมานกันอีกบ่นะคะ ถ้าบ่มักที่คุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้นะคะ บ่มักในสี่คู่นี้ก็ลองหาเลขวิ่งมาใส่ 7 กับ 6 ของคุณพ่อเบิ่งเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเบิ่งเอานะคะ แนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ มักชอบติดตามกันได้นะคะ บ่มักปล่อยผ่านได้เลยเนาะ นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฉบาขอกราบลา FC แฟนคลับทางช่องภูผาชาแนล ฉบาพารวยไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้า ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ